สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jason T นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Pixel Gun เรื่องก็ไม่เชิงเล่นหรอก เราจะมาบอกว่าเราจะบอกทิปเล็กๆน้อยๆและความรู้เกี่ยวกับ Pixel Gun นะครับ ก็อันนี้ก็คลิปนี้ก็แค่เป็นแค่ความรู้นะครับ ก็ไปแค่อย่างแรกคือ setting ครับ ตรง setting เออ อันนี้ผมไม่รู้ทำไมถึงปรับเป็นสามสิบ ปรับเป็นหกสิบก็ได้ อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว setting สำหรับ เอฟ พี เอส คือตรงนี้ครับ เอฟ พี เอส frame rate คือ เครื่องเรามันดีแค่ไหน ถ้าสมมติเครื่องเรามันดีมากๆ แบบ โอ้ดูชัดเจนเพิ่งไปซื้อ อะไรที่มันออกใหม่อะไรแปดแปด เอส แปดได้บอกว่าน่าจะ เอส แปด นั่นแหละ แบบเครื่องดีๆอ่ะ เราสามารถปรับ เอฟ พี เอส เป็นหกสิบได้ครับ ถ้าปรับเป็นหกสิบนี้เล่นลื่นสุดๆเลย แต่ถ้าแบบเครื่องไม่ดีหน่อยก็ปรับแค่สามสิบก็พอ และสำหรับเวลาที่เราจะอัดวิดีโอถ่ายวิดีโออะไรแบบนี้ ให้เอาสามสิบก็พอ เพราะว่าเวลาถ่ายวิดีโอมันต้องมีวิดีโออะไรอีกไหมล่ะ ที่ถ่ายทางหน้าจอ เราก็แค่เอาแค่สามสิบนะ เวลาอัดวิดีโอแต่เวลาเล่นก็เอาหกสิบก็ได้นะ แต่เครื่องกากๆควรเอาสามสิบและอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะมีอีกอันหนึ่งน่าจะ control นี่แหละ ผมไปดาวน์โหลดเกม Pixel Gun นี้ในเครื่องของแม่ผม ซึ่งเป็น เป็น iPhone เจ็ด เจ็ด เท่าไหร่นะเจ็ด plus เจ็ด เอส อะไรสักอย่างนี่แหละ และตรง control นี้มันจะมีด้านล่างตรงกรอบนี้นี่ เห็นตรง เห็นตรงวงกลมขาวๆเนี่ย มันแถวๆนี้แหละ มันเป็น สาม ดี Touch สาม ดี ไฟล์ สาม ดี อะไรสักอย่าง เป็นของ สาม ดี ซึ่งจะทำให้เกมเล่นง่ายขึ้น แต่มันน่าจะสำหรับพวก iPhone รุ่นหลังๆ iPhone เจ็ด เท่านั้น iPhone หก นี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ที่การันตีได้เลยคือ เจ็ด และขึ้นไป นั่นแหละ จะทำให้เกมเล่นง่ายขึ้น ต่อไปอย่างที่สาม ถ้าอยากได้ Egg Delivery หลายๆ ครั้ง แบบอยากได้เยอะๆอ่ะ แบบไม่อยากรออยากได้เยอะๆก็มาเอาก่อน Lucky Chest นี่ไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวก็ลองดูนะ อันนี้ได้ Firecracker นะครับทุกคน โอ้ก็เจ๋งดีนี่หว่า เพราะว่า Firecracker ของเรานี่มันแบบผิดพลาดอะไรไม่รู้ ใช้ได้แล้วไหมเออใช้ได้แล้วเจ๋ง โอเค แต่เราจะเปลี่ยนเป็น Jetpack โอเค เราจะพาออกไปนะ เข้าไปที่ setting ตั้งค่านี่แหละ โอเค เลื่อนลงมาเป็นเวลาและวันที่ เลือกรูปแบบวันที่เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อืม ตั้งวันที่ครับ แล้วเพิ่มไปอีกหนึ่งวัน